สวัสดีครับ ต่อจากคลิปที่แล้วครับผม และที่ว่าจะทำไปสนามแข่งครับ ไปลงสนามครับ ตอนนี้ ไล่ คาบู ระบบเครื่องไล่จบแล้วครับ ใส่ท่อ ใส่ปลาเค็นเอ่อปลาเค็นคอท่อเรียบร้อยครับ ท่อแน่นแล้วครับ คาบูก็โอเคแล้วครับ เสียงก็ดีครับ แต่เป็นนี่ยังเป็นเป็นคาบูเหลี่ยมครับ คาบูเหลี่ยมสามสิบแล้วก็ กล่องหน้าจะเป็นกล่องกล่องเดิมครับกล่องเดิมอยู่ แต่ไอเสียครับ เสื้อสูบเป็นไอเสียสามพอร์ตครับ เสียงดีมันเหมือนกันครับ เสียงดีมาก น่าจะวิ่งดี แต่ว่าจะขี่ได้หรือเปล่าคนขี่ ผมขี่เองครับ ได้ขี่ได้ครับ เคยขี่มาอยู่ เคยขี่แรงๆแบบนี้อยู่ครับ จะเข้าล้างหลังจากล้างสนามมานานนะครับ ก็จะเข้าไป ลุ้นถ้วยรางวัลกับเขาครับ อาทิตย์ที่ที่จะถึงนี้ครับ อาทิตย์ที่ ที่ ห้าหรือที่หก ประมาณนี้ครับ ยังไม่ไม่แน่ใจเหมือนกัน ที่สนามบินค่ายนวมินทร นวมินทราชินีจังหวัดชลบุรีครับ ลงแข่งในรุ่นแบล็กเก็ต สิบสี่วิครับ ไม่รู้ว่า มันจะขี่ได้ได้ในเวลาแม่นหรือเปล่าครับ เป็นรุ่นจับเวลาครับ ไปแข่งรุ่นความเร็วก็คงไม่ทันครับ ตอนนี้เครื่องสมบูรณ์แล้วครับ เราจะสตาร์ทฟังเสียงครับผม เงียบครับ เครื่องดีครับ ฟังเสียงครับผม มันมีตัดรอบอยู่ครับ เพราะว่ากล่องแดดเดิมมันจะตัดรอบครับ จะกักรอบไว้ที่ประมาณ หมื่นสองครับ แต่นี้เป็นกล่องเดิมไม่ได้ผ่าครับ แล้วก็ไม่ใช่กล่องแต่งแล้วครับ ก็น่าจะ โอเคครับ แต่ว่าความเร็วเร็วแน่นอนครับ ถ้าวิ่งทาง ทางยาวๆตรงๆเนี่ย ถ้ารถไม่พังก่อนนะครับ เครื่องไม่พังก่อน สองร้อยมีแน่นอนครับ เสียงแบบนี้ ก็ฝากติดตามด้วยครับผม คลิปต่อไปครับว่าจะถ้าได้ถ้วยก็จะมาได้ไม่ได้ก็จะมาลงคลิปให้ ให้ฟังให้ดูครับผม อาจจะได้ถ้วยมาประดับ ร้านครับ ตอนนี้ผมมาย้ายจากอุดรมาอยู่ชลบุรีครับ นี่เป็นร้านใหม่ครับ อยู่บ้านก็มีถ้วยพอสมควรครับ ถ้วยก็มีหลายใบอยู่เวลาไปแข่งก็ได้ก็ได้มาตลอดครับ ฝากติดตามผลงานด้วยครับผม กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ กดติดตามคลิปต่อไปต่อไปครับผมสวัสดีครับ